เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
มาดูเรื่องราวของคนหวงแฟนเราพบหนึ่งอัตรา
อืม ยังไงคะ
ห่วงมาก
<laughs>
ก่อนหน้านี้ก็คลั่งรักมาก
อ่า
ตอนนี้พอเปิดตัวกันยิ่งใหญ่อลังการไปแล้วก็โอ้โหแสดงตัวเลยว่า
จ้ะ
ห่วงมากไม่ใช่แค่หวงนะแต่หวง
อืม อืม เหรอ
เขาใช้คำนี้เลยว่าไม่ใช่แค่หวงแต่หวง
อืม นั่นไง
กำลังพูดถึงเรื่องราวของคู่รักสุดหวานเวอร์ค่ะเบสท์รักวนีกับตงตงกฤษกรที่เราก็รู้กันอยู่ว่าคู่นี้เขาหวานจัดกันจริงๆแล้วก็หลายต่อหลายครั้งนะคะเขาก็ทำคอนเทนต์ออกมาให้เราได้ดูกันผ่านทาง
อืม หวานมาก
YouTube ของพวกเขาเนี่ยนะคะล่าสุดค่ะมีการนำเสนอเรื่องราวว่าฝ่ายหญิงเนี่ยกำลัง แชทซื้อสินค้าแล้วก็กำลังจะโอนเงิน
อืม
ทีนี้เนี่ยฝ่ายชายก็บอกเอ้ยอย่างนี้ไม่ได้รู้หรือเปล่าว่าเรามีข้อตกลงอะไรกันไว้จำได้หรือไม่ตรงๆเนี่ยไม่อยากให้ทางฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะแต่งตัวโป๊คือห้ามซื้อเสื้อผ้าที่ออกจะโป๊เลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะว่าน่ารักขนาดไหนค่ะ
อืม อืม
ทำอะไรอะ
ช้อปปิ้ง
ปิ้งอะไร
วิ่งซื้อเสื้อผ้าอยู่
อ๋อ
โอนตังอยู่
ห้ามลืมนะ
ไม่โป๊
<laughs> ดีมาก
ไม่โป๊
เนี่ย
เนี่ยน่ารัก
อยากมีคนมาห่วงแบบนี้ไหม
อยากมากพี่ ทุกวันนี้ทำอะไรก็ได้ ไม่มีใครห่วง
<laughs> เอาแต่จริงๆมันก็เป็นข้อดีมันเป็นข้อด
อืมี
หรือ
ก็อยากมี moment นี้บ้างไง
แต่เดี๋ยวมีโมเมนต์แบบนี้ก็เดี๋ยวจะอึดอัดเปล่าละ
เออหรือเปล่า
เนาะแต่ว่า
เดี๋ยวเราจะไม่ชินแต่คู่นี้น่ารักจังเลยอืมนะ
เนอะ น่ารักน่ารัก หลายต่อหลายคนก็เข้าไปชื่นชมนะคะแล้วก็บอกว่าแหมเห็นที่แฟนคลับทั้งประเทศนี่ก็คงจะใจละลายกับความหวานของคู่นี้
เนาะ
เพราะว่าตรงๆเขาแสดงออกชัดเจนเขาพูดเลยว่าไม่ใช่แค่หวงแต่หวงเข้าใจไหม
เออชัดเจนชัดเจนชอบจังเลยอ่ะผู้ชายชัดเจนแบบเนี้ยเนาะน่ารักนะคะ
นะเดี๋ยวไปหาช้อปปิ้งแบบนี้บ้าง
ได้ว่าจะไปงานกาชาดปาโป่งตกไข่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> สายดาวสายดาว
เผื่อจะได้รางวัลใหญ่เป็นผู้ชายดีๆกลับมาบ้าง
นะลองดูนะเราไปกัน
<laughs> เออนะ